สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านครับ ของดีอีสาน by Kruchok ครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ คืนหมาหอนวิญญาณหลอนผีทหารเขมรท่านผู้ฟังครับ คืนหมาหอนวิญญาณหลอนผีทหารเขมร ทั้งนี้เมื่อคืนกลางดึกตั้งแต่ช่วงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาที ถึงเวลา หนึ่งนาฬิกาสิบห้านาที ทางฝั่งประเทศกัมพูชาในสองจังหวัดชายแดน ซึ่งประกอบไปด้วยจังหวัดอุดรมีชัยและจังหวัดพระวิหาร ก็ได้มีเสียงหมาหอนหนักดังทอดยาวเป็นระยะเวลาชั่วโมงกว่า เสียงหมาหอนดังกล่าวมาพร้อมกับกลิ่นศพที่เหม็นอย่างรุนแรง ชาวบ้านในพื้นที่ต่างพากันบอกว่าหมาหอนติดต่อกันนานเจ็ดคืนแล้ว นับตั้งแต่ไทยกัมพูชามีข้อตกลงหยุดยิงกัน เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ทั้งนี้ก็มีชาวบ้านบางคนบอกว่าได้ยินเสียงเหมือนกับคนเดินผ่านมาเป็นกลุ่ม พอออกไปดูก็ไม่เห็นมีใครเลย นอกจากมีเสียงโหยหวนและมีเงาดำลางๆทำให้หลายๆคนในพื้นที่ถึงกับขวัญผวา ต้องจัดอาหารและน้ำมาเป็นเครื่องเซ่นไหว้ และก็ตั้งไว้ที่หน้าบ้านของตัวเอง แต่ที่หลอนที่สุดก็เป็นช่วงประมาณเที่ยงคืนกว่าๆของวันที่สองที่ผ่านมา ชาวบ้านได้ยินเสียงคล้ายคนเป็นจำนวนมากกำลังเดินผ่านหน้าบ้านของพวกเขา บางบ้านก็ได้ยินเสียงร้องโหยหวน บางบ้านก็เห็นเงาแค่ลำตัว ไม่มีหัว ไม่มีแขน บางบ้านได้ยินเสียงคล้ายคำสาปแช่งจากเหตุการณ์ดังกล่าว ก็ทำเอาชาวบ้านกัมพูชาในจังหวัดอุดรมีชัยและพระวิหาร จึงรีบนำข้าวปลาอาหารและก็เครื่องสังเวยเซ่นไหว้ต่างๆมาตั้งไว้ที่หน้าบ้านของตน เพื่อหวังจะให้กองทัพผีทหารเขมรที่ตายในระหว่างการสู้รบที่ชายแดน ได้กินกันอย่างอิ่มหนำสำราญและจะได้ไม่ต้องมารบกวนกันอีก ไม่ว่าตอนนี้ทางผู้นำกัมพูชาอย่างฮุนเซนและฮุนมาเน็ตยังสบายดีอยู่หรือเปล่า ทหารผู้กล้ามาปกป้องประเทศแต่กลับตายอย่างอนาถ ขนาดศพยังไม่ได้กลับบ้านเลย กลายเป็นผีเร่ร่อนที่คอยหลอกหลอนผู้คนจนถึงตอนนี้ท่านผู้ฟังครับ ในเรื่องของการตายอย่างของทหารเขมรที่เสียชีวิตลง ชาวบ้านเขาเรียกว่าการตายโหง วิญญาณจะเฮี้ยน โดยเฉพาะการเข่นฆ่าล่าตัวตายตัวแทน ผีตายโหงวิญญาณเฮี้ยน ตายโหงสิงสถิตสุดเฮี้ยนณถิ่นอาสัน ผีตายโหงครับเป็นคำทั่วไป ที่ใช้เรียกประเภทของวิญญาณที่เสียชีวิตแบบปุ๊บปั๊บ โดยการเสียชีวิตของผีตายโหง จะเป็นสิ่งที่ผิดธรรมชาติ อาทิเช่น ถูกฆาตกรรม เกิดอุบัติเหตุ หรือฆ่าตัวตายโดยเชื่อว่าจะช่วยให้พ้นความทุกข์ทรมานในชาตินี้เป็นต้น ซึ่งผีตายทั้งกลมเองก็ถูกจัดอยู่ในกลุ่มของผีตายโหงเช่นเดียวกัน กล่าวกันตามเนื้อผ้าว่า ผีตายโหงจัดอยู่ในกลุ่มของวิญญาณร้าย หรือผีจิตตก เนื่องจากจิตใจในวินาทีสุดท้ายก่อนที่จะตาย ยังมีความยึดติดอยู่กับความหวาดกลัวของความตาย ความอาฆาตคับแค้นและอาลัยอาวรณ์ยึดติดอยู่กับความหลังเป็นต้น ทำให้ผีตายโหงไม่มีความสงบสุข เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานที่ติดอยู่กับบ่วงของอารมณ์ ไม่เหมือนกับการตายตามธรรมชาติที่รู้ว่ากำลังจะถึงฆาต และทำการปลงในสังขารของตัวเอง ทำให้จากไปอย่างสงบ การปฏิเสธไม่ยอมรับความตาย ทำให้ผีตายโหงที่เที่ยวปรากฏกายให้คนได้พบเห็นนั้น มักสิงอยู่ในจุดที่ตัวเองเสียชีวิต และยิ่งเป็นผีตายโหงที่มีความอาฆาตพยาบาทมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งทวีความดุร้ายมากขึ้น แถมรูปลักษณ์ที่มาให้เห็นก็ยิ่งชวนขนหัวลุกมากขึ้นเท่านั้น ถ้าหากเป็นผีตายโหงที่ฆ่าตัวตาย วิญญาณจะไม่สามารถไปที่ไหนได้ ต้องทนวนเวียนอยู่ในแห่งนั้น ไปจนกว่าจะถึงเวลาตายตามธรรมชาติ และต่อให้ได้ไปเกิดใหม่ ก็ต้องฆ่าตัวตายซ้ำแล้วซ้ำอีกหลายภพหลายชาติ ในขณะที่หากเป็นผีตายโหงที่เกิดจากอุบัติเหตุ สิ่งเดียวที่ผีตายโหงพวกนี้ต้องการมากที่สุดก็คือ การตามหาตัวตายตัวแทน ให้มาเสียชีวิตแล้วสิงสู่อยู่ในที่แทนตัวเอง เพื่อที่จะได้ไปผุดไปเกิดก็ได้ ทำให้ผีตายโหงนี่มักปรากฏให้เห็นตามสถานที่ที่มีผู้คนตายอย่างผิดปกติจำนวนมาก เช่นโค้งร้อยศพเป็นต้น การป้องกันตัวเองจากแรงแค้นของผีตายโหง สิ่งที่ต้องระมัดระวังมากที่สุดเมื่ออยู่ในพื้นที่สิงสถิตของผีตายโหงก็คือ การห้ามทักหรือท้าทาย ผีตายโหงอย่างเด็ดขาด เพราะผีตายโหงเป็นวิญญาณเฮี้ยน ที่เต็มไปด้วยพลังแห่งความอาฆาตพยาบาทที่พร้อมติดตามคนที่จะออกปากทักหรือท้าทาย แบบถึงไหนถึงกันเลยทีเดียว ตัวอย่างเช่น ชายอายุ สามสิบ ปีคนหนึ่งในจังหวัดฉะเชิงเทรา ได้ไปยืนปัสสาวะใส่ข้างทางบริเวณที่เป็นจุดอาถรรพ์ ของเมืองแปดริ้ว ที่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหลายครั้ง ทั้งที่เป็นถนนทางตรง จงกลายเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยพลังลบ จากเหตุการณ์รถจักรยานยนต์พลิกคว่ำเอง หรือขี่ข้ามเลนประสานงากัน พร้อมกับออกปากลบหลู่ท้าทาย ให้ผีตายโหงออกมาให้เห็น ทำให้เกิดอาการคลุ้มคลั่ง และมีคนมาเข้าฝันว่าจะเอาชีวิตไปอยู่ด้วยภายในสามวัน ทำให้ญาติพี่น้องต้องรีบพาชายคนดังกล่าวไปขอเข้ามา รดน้ำมนต์และทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศล ให้กับสัมภเวสีในบริเวณนั้น การกดแรงอาฆาตของผีตายโหง คนโบราณเชื่อว่าแรงอาถรรพ์ของผีตายโหง สามารถลดให้น้อยลงได้ด้วยการทำประเพณีศพแบบโบราณ และห้ามเผาศพผีตายโหงในเวลากลางคืน โดยการเผาศพให้มอดไหม้เป็นเถ้าถ่าน แล้วปล่อยกระดูกเอาไว้สามวัน ญาติจึงค่อยทำการเก็บกระดูกกลับไปทำบุญอุทิศได้ตามปกติ นอกจากนี้ชาวล้านนาเชื่อว่าสามารถทำพิธีกรรมสูตรกอง หรือพิธีกรรมสูตร ที่เป็นการสวดพระปริตรเพื่อถอนวิญญาณเร่ร่อนผีไม่มีญาติ ผีตายโหงที่เคยประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต ตามท้องถนนปลดปล่อยให้ไปผุดไปเกิด โดยชาวบ้านที่เข้าร่วมพิธีกรรมนี้จะต้องนำสิ่งของเสื้อผ้า เครื่องรางของขลังต่างๆมาเสริม ดงและปัดเป่า อาทิเช่นน้ำขมิ้นส้มปล่อย ใบนาด ใบมะตัน หญ้าคา ตาแหลว ที่มีลักษณะเป็นไม้ไผ่สานเป็นแฉก เป็นเครื่องรางที่คอยสอดส่อง ไม่ให้อาถรรพ์หรือสิ่งอัปมงคลต่างๆเข้ามาใกล้ ซึ่งชาวบ้านนิยมนำไปปักเอาไว้ที่หน้าประตูบ้าน โดยพิธีกรรมนี้จะมีขึ้นหลังจากการที่หมดเทศกาลปีใหม่เมืองเท่านั้น ผีตายโหงแม้นตายไม่วายตกเป็นเหยื่อของคนเล่นคุณไสย ความเฮี้ยนของผีตายโหงนี้อาจจะเป็นที่หวาดกลัวของคนธรรมดาทั่วไป แต่สำหรับเหล่าคนเล่นคุณไสยหรือหมอผีกลับมองว่าผีตายโหงเป็นวัตถุดิบชั้นดี ซึ่งผีตายโหงมีความเฮี้ยนมากเท่าไหร่ ตายผิดธรรมชาติมากเพียงใด ก็ยิ่งกลายเป็นการประกอบคุณไสยชั้นยอด โดยเฉพาะผีตายท้องกลม สำหรับส่วนประกอบที่ได้รับความนิยมมากที่สุดก็คือหัวกะโหลกผีตายโหง น้ำมันพรายและหนังหน้าผากผีตายโหง ที่นำมาใช้ทำปั้นเน่ง ทำให้มีหมอผีหรือคนรับจ้างลักศพแอบไปทำการขโมยตัดเอาเศียร หรือศีรษะของศพผีตายโหง และเอามาต้มจนกระทั่งเนื้อเปื่อยยุ่ยหมดเหลือเพียงแต่กะโหลกสีขาวโพลง ส่วนเนื้อหนังที่ถูกต้มจนเปื่อยก็จะถูกเคี่ยวเอาน้ำมัน เพื่อ นำไปทำขี้ผึ้ง ที่เหล่าหมอผีจะนำไปใช้ในการประกอบพิธีกรรมต่อไป การลักศพนี้มีอย่างแพร่หลายเป็นอย่างมาก ซึ่งในวัดที่ผู้เขียนเคยบรรพชาอยู่ก็ได้มีการทำลูกกรงเหล็กใส่กุญแจขนาดใหญ่ครอบทับหลุมฝังศพของผีตายโหง ที่ตายผิดธรรมชาติอย่างมากเอาไว้เพื่อป้องกันกลุ่มคนเหล่านี้มาทำการลักชิ้นส่วนของศพไปทำคุณไสยเช่นกัน ซึ่งส่วนร่างกายของผีตายโหงนั้นมักจะนำไปใช้ประกอบพิธีกรรม เช่นทำพิธีขอหวย หรือพิธีกรรมเสริมมหาเสน่ห์ โดยใช้ขี้ผึ้งปิดหน้าศพผีตายโหงหนึ่งศพหัวกะโหลกของผีตายโหงสามหัวและนำกะโหลกเหล่านั้นมาตั้งเป็นสามเส้า เอาหม้อวางด้านบนจากนั้น นำส่วนประกอบอาทิขี้ผึ้งน้ำมันตัวยาที่เป็นความลับใส่ลงไปเคี่ยวในหม้อโดยเปลวไฟไม่ต้องมากฟืนสามชนิด ได้รับการปลูกเสกลงยันทุกท่อน โดยพิธีกรรมนี้ต้องทำอยู่บนทางสามแพร่งมีสายสิญจน์ล้อมรอบเอาไว้โดยรอบพร้อมกับแขวนเครื่องรางเอาไว้ทั้งหมดแปดทิศเพื่อป้องกันวิญญาณร้ายตนอื่นเข้ามาวุ่นวาย ในส่วนของผู้ทำพิธีต้องถือเทียนชัยเอาไว้ในมือทำจิตใจให้ปลอดโปร่งจากเรื่องทางโลกและความหลงไหล เพื่อจะได้ดำดิ่งลงไปติดต่อกับโลกวิญญาณได้สำเร็จ หากพิธีกรรมสำเร็จวิญญาณต่างๆก็จะมาปรากฏตัวในรูปแบบที่แตกต่างกันลอยอยู่เหนือหัวกระโดก เมื่อเคี่ยวน้ำมันจนกระทั่งได้ที่ก็ยกลงใส่ชาม ปิดด้วยผ้าหรือแผ่นโลหะหรือยัน เก็บรักษาเอาไว้ในที่สูงและสังเวยด้วยอาหารทุกวัน เมื่อต้องการนำไปใช้ก็ทำได้เหมือนกับน้ำมันพรายทุกประการ ลักษณะของผีตายโหงระวังความตายตามทัน นอกจากชิ้นส่วนของผีตายโหงแล้ว สิ่งของที่เกี่ยวข้องกับผีตายโหงบางอย่างก็มีความอาถรรพ์ที่ไม่แพ้กัน เช่นเชือกผูกคอตายก็มักจะถูกลักขโมยไปจากที่เกิดเหตุด้วยความเชื่อว่าเป็นของขลัง แต่เมื่อไรก็ตามที่สิ่งของเหล่านี้หายไป มักจะทำให้วิญญาณไม่สงบจนอาจจะแผงฤทธิ์ จนทำให้คนอื่นแอบลอบนำไปต้องรีบเอากลับมาคืนกันแทบไม่ทันเลยทีเดียว เพราะถ้าหากไม่เอามาคืนอาจจะถูกเล่นงานเสียชีวิตเหมือนกับข่าวดังดังต่อไปนี้ หนุ่มใหญ่คนหนึ่ง มีนิสัยชอบดื่มสุราสะสมเชือกผีตายโหงหวังว่าจะนำมาทำพิธีกรรมขอหวย ถ้าหากมีเหตุคนผูกคอตายที่ใด ก็จะเดินทางไปขอเชือกผีตายโหง เพื่อทำพิธีกรรมได้เลขเด็ดมาก็จะไปบอกชาวบ้านเพื่อแลกกับเงินไปซื้อเหล้า ซึ่งในวันหนึ่งก็มีคนพบหนุ่มใหญ่รายนี้ผูกคอตายที่ใต้ต้นมะม่วงหลังบ้านด้วยเชือกไนล่อนของผีตายโหง โดยไม่มีร่องรอยถูกทำร้ายแต่อย่างใด การป้องกันไม่ให้ผีตายโหงสิงสถิตยึดติดอยู่กับสถานที่ สามารถทำได้ด้วยการทำพิธีเชิญวิญญาณ เมื่อทำการเคลื่อนย้ายศพเพื่อให้วิญญาณติดตามร่างไปด้วยเพื่อไม่ให้ผีตายโหงกลายเป็นวิญญาณเร่ร่อนที่ไม่มีที่ไปท่านผู้ฟังครับ ในเรื่องของวิญญาณที่มีความอาฆาตอย่างนี้ก็มีที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านได้กล่าวเอาไว้ในหนังสือเรื่องจริงอิงนิทานฤาษีลิงดำเรื่องเจ้าด้วน โดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านได้เทศเอาไว้ดังต่อไปนี้ท่านว่า ต่อไปนี้จะเอาเรื่องผีมาคุยให้ฟังสำหรับเรื่องผีนี้รู้สึกว่าจะเป็นปัญหาใหญ่ ทั้งนี้ก็เพราะบรรดาคนที่เกิดมาในโลกคนที่เห็นผีก็มีคนที่ ไม่เห็นผีก็มี และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง สำหรับคำว่าผีก็จัดว่าเป็นอธิสมณกาย คือว่ามีรูปร่าง ที่ สามารถที่จะ มอง และ สามารถที่จะเห็นด้วยตาเปล่า ในเมื่อไม่มีใครเห็นผีแล้วก็มาเล่าสู่กันฟัง แต่ว่าคนบางคนหรือหลายคนไม่เชื่อ เมื่อเขาไม่เชื่อแล้วคนที่เล่าให้ฟัง ก็ไม่สามารถจะหยิบยกเอามาให้ดูได้ ทั้งนี้เพราะผีไม่ใช่วัตถุ คำว่าอธิสมณกายในที่นี้ก็หมายความว่า กายที่ไม่สามารถจะมองเห็นได้ด้วยตาเนื้อ ถ้าจะเห็นได้หนึ่ง เมื่อผีแสดงกายให้ปรากฏ คือต้องการจะให้เห็นจึงจะเห็นได้ หรือว่าสอง ในเมื่อบุคคลผู้นั้นสามารถสร้างทิพยจักขุญาณให้ปรากฏจึงจะเห็นได้ ฉะนั้นเรื่องผีนี้จะมีใครเชื่อหรือไม่เชื่อ ก็เป็นเรื่องที่บังคับกันไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็จะ ไปตั้งกฎตั้งเกณฑ์ให้คนนั้นเชื่อคนนี้เชื่อก็ไม่ได้ เว้นไว้แต่ท่านทั้งหลายที่ได้ประสบพบมาเอง สำหรับผู้พูดนี้ก็เหมือนกัน ในสมัยก่อนเขาพูดถึงเรื่องผีก็สงสัย จะถือว่าไม่เชื่อก็ไม่ได้ เพราะเคยกลัวผี ในสมัยที่กลัวผีนั้นไม่เคยเห็นผีเลยแต่กลัวผี ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่าเขาลือกันว่าผีน่ะมีสภาพดุร้าย มีความน่ากลัวอยู่มาก อาการที่แสดงออกมาต่างๆ รู้สึกว่าจะน่ากลัวจัด ก็เลยกลัวผี กลัวทั้งๆที่ไม่เคยเห็นผี แล้วในการต่อมาก็กลายเป็นคนเห็นผี เห็นในตอนไหน ความจริงในตอนนั้นไม่เคยเจริญพระกรรมฐาน ไม่เคยได้ทิพยจักขุญาณ แต่ก็ได้พบผู้เป็นอาจารย์รายแรก ทำให้เชื่อว่าผีมีจริง ผีรายนี้ต้องเชื่อว่าเป็นรายใหญ่ ท่านอาจารย์ใหญ่รายนี้ก็ให้นามว่าเจ้าด้วน คือว่าเป็นผีหัวไม่มี หัวขาด คือคอขาด เจ้าด้วนนี้ประวัติของเขาเป็นมายังไงในสมัยที่เป็นมนุษย์ ผู้พูดก็ไม่เคยทราบประวัติเหมือนกัน แล้วก็ไม่ทราบว่าเจ้าด้วนนี้ตายตั้งแต่เมื่อไหร่ มาทราบตอนที่สมัยเป็นรุ่นหนุ่มขึ้นมา อายุ สิบหกสิบเจ็ด ปี ตอนนั้น อยู่ที่อำเภอตลิ่งชัน จังหวัดธนบุรี แล้วก็ตอนหนุ่มนี่ตามธรรมดาของคนที่ชอบเที่ยวสิ ไอการเที่ยวในการนั้น จะไปไหนใครๆก็รู้เรื่องของคนหนุ่ม แต่ความจริงหาว่าเป็นนักเจ้าชู้ไปเที่ยวบ้านสาวๆนี่มันก็ไม่แน่เหมือนกัน ตามปกติก็ชอบไปเที่ยวบ้านท่านผู้ใหญ่ ก็ไปหาเพื่อนคุยกันแบบสนุกสนุก ตามประสาของคนไม่ติดเหล้าเมายา เมื่อไปแล้วก็กลับไม่เกินเวลา เวลาที่ท่านยายกับท่านแม่สั่งต้องกลับเวลาเท่าไหร่ ก็ต้องกลับมาเวลาเท่านั้น ถ้ากลับเกินเวลาก็แสดงว่าวันนั้นถูกฟังเทศ จะต้องฟังเทศกันมหาราช คือบ่นกันเป็นการใหญ่ เกรงว่าท่านแม่กับท่านยายจะเหนื่อย หรือว่ารำคาญท่านบ่นก็ไม่ทราบ เลยไม่ยอมกลับผิดเวลา ส่วนใหญ่ก็กลับก่อนเวลาเล็กน้อยตามนี้มากันถึงคุณด้วง หรือท่านอาจารย์ด้วน อาจารย์ที่สอนให้รู้จักผี ท่านมีสำนักอยู่ที่ป่าช้าวัดเลไล สำหรับวัดเลไลนี่ก็อยู่หน้าสถานีตำรวจตลิ่งชัน ข้างมีคลองบางละมาด คือหนึ่งเดินไปที่สะพานเดือนหงาย เดือนหงายจัด พอเดินไปถึงสะพานข้ามคลอง ก็พบชายคนหนึ่งรู้ว่าเป็นผู้ชาย เดินสวนมาในตอนแรกก็ไม่ได้สังเกตว่าหัวไม่มี พอถึงสะพานพอดีก็พบกัน มองไปอีกทีก็ปรากฏว่า พ่อเจ้าประคุณไม่มีหัว แต่แกยืนขวางหน้า มายืนขวางหน้าก็มองไปมองมาว่าแกมีอาวุธหรือเปล่า แกก็ไม่มีอาวุธ สำหรับผู้พูดนี่มีปืนพกหนึ่งกระบอก กับมีดดาบอีกหนึ่งเล่ม เพราะว่าตำบลนั้นเป็นตำบลนักเลง ถ้าใครไม่มีอาวุธก็ถือว่า เย่อหยิ่ง ดีไม่ดีก็ถูกไล่ตีไล่ฟันเอาเฉยๆ ถ้าถือ มีดถือปืนแล้วก็เขาถือว่าคนนั้นขาดเขาไม่ทำ เขาว่าอย่างนั้นนะก็เป็นอันว่าเมื่อเห็นแกไม่มีอาวุธก็ถามไปไหน แกไม่มีปากนี่ แกก็เลยไม่พูด ทำโคงตัวไปโคงตัวมาก็เลยรู้ว่าเจ้าด้วนแน่ เพราะผู้ใหญ่บอกไว้ว่าเวลาเจ้าด้วนนี่มันเคยแผงฤทธิ์บ่อยๆ แต่ว่าอาการแผงฤทธิ์ของเจ้าด้วนไม่เคยทำให้ใครกลัวนอกจากว่าหนึ่งรับอาสานำเดินไปในระหว่างป่าช้า ทางนั้นผ่านไปได้ป่าช้าวัดเลไล เป็นสวนมีต้นไม้ครึ้ม ยอดไม้เขาชนกัน ระหว่างที่เดินเข้าไปตามทางนั้นก็ไม่มีไฟฉายก็มองไม่เห็นทาง เมื่อทราบว่าจะด้วนแน่ แล้วก็เลยบอกว่าพี่ด้วน นี่ช่วยนำทางทีเถิดนะพี่ชาย นำทางไปส่ง ไอ้ทางที่มันมืดฉันมองไม่เห็นช่วยนำทางไปข้างหน้าฉันกลัวผีอื่นมันจะหลอกพี่ด้วนก็นำทางไปได้ไหมเขาก็พงกหัว พงกตัวเพราะว่าไม่มีหัวน่ะสิแล้วก็ก้มตัวเขาน่ะแสดงยอมรับจะนำทาง แล้วเขาก็หันเดินไปทางวัดเลไล เดินหน้า เดินออกหน้าผู้ผู้ก็เดินตามหลังพอถึง พุ่มไม้เวลากลางคืนมันมีแต่ก็น่าอัศจรรย์เมื่อเจ้าด้วนนำทางมารู้สึกว่าเห็นทางลางๆคล้ายกับเดือนหงายน้อยๆแสงเดือนน้อยๆน่ะ พอเห็นกันถนัดเจ้าด้วนก็นำทางไปส่งถึงป่าสวนคือหมดเขตที่มืดก็หมดเขตของป่าช้าแล้วก็สั่งเขาว่าพี่ด้วน เวลาประมาณสามทุ่มฉันจะกลับมาพี่ด้วนคอยรับด้วยนะถ้าพี่ด้วนมารับล่ะก็เวลาฉันกลับฉันจะได้ซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้เจ้าด้วนนี่ชอบก๋วยเตี๋ยวผัดหรือข้าวผัด เป็นอันว่าขากลับก็พบกับเจ้าด้วนยืนรอรับอยู่แล้วก็นำทางมาถึงส่งถึงกลางสะพาน เพราะว่าเดินหงายเห็นทางถนัดก็เลยสั่งว่าพี่ด้วนยืนคอยอยู่แถวนี้นะประเดี๋ยวฉันจะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวผัดมาให้ เพราะว่าหน้าวัดช่างเหล็กหรือสถานีตำรวจ ตลิ่งชันมีร้านขายยาเขาขายอาหารก็ไปซื้อมาก็ให้นายด้วน นี่เป็นอันว่าไปเที่ยวผ่านทางก็ละก็คนสมัยนั้นเป็นหนุ่มและคนแก่ประมาณ ปีสองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบเศษ ความจริงด้วนนี่แกมีอายุก่อนนั้นนะทุกคนรู้จักด้วนได้ดีแล้วมาข่าวนี้นายด้วนแกก็แผงฤทธิ์พิเศษ คือว่ามีคนหนึ่งชื่อว่าป้าคามป้าคามนี่พูดเรียกแกว่ายังไงนะเคารพแกเรียกว่าป้าเพราะเป็นรุ่นป้า แกพายเรือก็ไปเจอผีไอ้ด้วน พอไปเจอผีไอ้ด้วนเท่านั้นแหละ แกก็ ชักกระตุกเลยนี่ผีไอ้ด้วนมีจริงสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ